คนเกิดวันอาทิตย์มาดูกันนะครับ สัปดาห์นี้ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปจนถึงสัปดาห์หน้า ไพ่จะอวยพรอะไรคนเกิดวันอาทิตย์ รับพรดีๆไปจากไพ่เลยนะฮะ โอ้โห เป็นพรที่ดีมากครับ สัปดาห์นี้ไพ่ก็ขออวยพรให้คนเกิดวันอาทิตย์ทุกท่านมีโชคดี จาก คนที่คุณห่างหายกันไปนาน นะ อาจจะหมายถึงญาติสนิทมิตรสหายที่ไม่ได้เจอกันมานานก็ได้ อาจจะหมายถึงเพื่อนๆนะ คนที่คุณเคยรู้จัก แต่ไม่เจอกันมานานละ นะ สัปดาห์นี้ถ้ามีโอกาสนะครับ มีรียูเนียน มีการนัดหมายพบปะสังสรรค์ มีการพบเจอ เพื่อนเก่าๆ สมัยเรียนอะไรก็แล้วแต่ พยายามไปเจอนะครับ คุณมีโอกาสจะโชคดีจากคนเหล่านี้ คนที่คุณไม่เจอมานาน ซึ่ง น่าจะส่งผลดี มีโอกาสที่จะสร้างบรรยากาศที่รู้สึกอบอุ่น มีความสุข อาจจะได้ของฝาก ของกิน ของขวัญอะไรก็ได้นะครับ ที่มาจาก คนที่คุณห่างหายไปนาน ได้รับอะไรดีๆนะครับ หรือมีการแลกเปลี่ยน สิ่งของที่ดีต่อกันนะครับ บางทีก็อาจจะหมายถึงโอกาสดีๆ ที่จะได้รับจากพวกเขาก็ได้นะครับ นะ ก็อย่าพลาดโอกาสนี้ ใครที่ยังโสดนะครับ สัปดาห์นี้อาจจะไพ่อวยพรนะครับ ว่า อาจจะได้เอ่อถ่านไฟเก่ากลับมาคุนะครับ คนเคยชอบพอกัน อาจจะวนกลับมาใหม่นะ แล้วคราวนี้น่าจะส่งผลดี มีความสุขนะครับ ก็ขออวยพรให้คุณมีโชคดีจากสิ่งเหล่านี้ จากเรื่องเหล่านี้นะครับ ขอให้คนเกิดวันอาทิตย์ทุกท่าน โชคดีนะฮะ